สวัสดีครับพบกับผมเชฟรังสรรค์สังกะปังนะครับจากบริษัทไทยเทพรสจำกัดมหาชนนะครับ วันนี้เรามีเมนูง่ายๆนะครับสำหรับ ใครก็ทำทานก็ได้นะครับจะเป็นเมนูที่ใช้ซีอิ๊วญี่ปุ่นตาคินซันนะครับแล้วก็ สินค้าอีกตัวหนึ่งจะเป็นซอสพริกศรีราชาเผ็ดมากนะครับเป็นตาศรีราชาพาณิชย์นะครับ และเมนูที่เราจะทำวันนี้เป็นเมนูไก่ย่างสูตรภูเขาทองนะครับเราจะนำผลิตภัณฑ์2ตัวนี้นะครับมาปรุงเป็นเมนูไก่ย่าง ซีอิ๊วสูตรภูเขาทองนะครับ ซึ่งปกติแล้วซีอิ๊วญี่ปุ่นนะครับเราจะใช้เป็นจิ้มกับ พวกซูชิพวกปลาดิบแต่วันนี้เราจะดัดแปลงมาใช้กับเมนูแบบไทยๆจะเป็นไก่ย่างซีอิ๊วเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับจะเป็นเราจะนำใช้ไก่ส่วนเป็นสะโพกไก่นะครับเรานำมาเลาะเอากระดูกออกแล้วก็ แล่ให้มันบางๆ จากนั้นส่วนผสมนะครับเราจะใช้เป็นซีอิ๊วญี่ปุ่นคินซันนะครับ เป็นตัวผสมแล้วก็เป็นซอสพริกศรีราชาเผ็ดมากนะครับตาศรีราชาพาณิชย์ จากนั้นเรามาเริ่มปรุงกันเลยครับเราใช้ ซีอิ๊วญี่ปุ่นตาคินซันนะครับ3ช้อนโต๊ะ เราก็ใช้ช้อนที่เราทานข้าวธรรมดาตามบ้านเราเนี้ย3ช้อน จากนั้นนะครับเราก็จะใช้ซอสพริกศรีราชานะครับเป็นเผ็ดมาก ใช้2ช้อนโต๊ะ แล้วก็เราตัดความหวานนิดนึงด้วยเป็นน้ำตาลปี๊บนะครับ ประมาณ1ช้อนโต๊ะ จากนั้นนะครับเรานำส่วนผสมที่ทั้งหมดนะครับคนให้น้ำตาลละลายแล้วก็ให้คนเป็นเนื้อเดียวกัน ตอนนี้เราคนไปเรื่อยๆนะครับจนน้ำตาลปี๊บของเราละลาย เมื่อน้ำตาลปี๊บละลายเข้ากับส่วนผสมทั้งหมดแล้วนะครับแล้วเราก็นำส่วนผสมที่เราเตรียมไว้นะครับมาราดลงที่กับไก่ที่เราหั่นแล่ไว้แล้วนะครับ ราดลงไปให้หมดเลย เรานำน้ำซอสที่เราเตรียมไว้นะครับมาคลุกกับไก่นะครับที่เราเลาะเอากระดูกออกแล้วนะครับเป็นส่วนของสะโพกไก่จากนั้นเราก็จะหมักทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงนะครับอย่างน้อยนะครับถ้าเก็บไว้ในตู้เย็น เก็บไว้ประมาณ1ชั่วโมงอยู่ข้างนอกตู้เย็น ครึ่งชั่วโมงก็พอครับ เดี๋ยวเราพักไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะมา ทอดในกระทะอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้เราก็หมักได้ที่แล้วครับเดี๋ยวเราจะลงนำไก่ลงไปหน้าในกระทะที่ เราเตรียมไว้ตอนนี้จะเป็นกระทะเทฟลอนนะครับเรานำด้านหนังไก่นะครับลงไปก่อน มันจะไม่ได้ติดกระทะเราจะมีน้ำมันไก่นะครับออกมา ชิ้นที่หนึ่งแล้วก็ชิ้นที่สองตามลงไป ไฟใช้ไฟปานกลางนะครับ จากนั้นปิดฝาไว้แป๊บหนึ่ง บังแสง ตอนนี้ไก่เราก็เหลืองน่ารับประทานแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาจัดเสิร์ฟใส่จานเพื่อให้ ท่านผู้ชมได้ดูกันว่าไก่ย่างซีอิ๊วสูตรภูเขาทองหน้าตาจะน่าทานขนาดไหนครับ สักครู่ครับ
ตักใส่ละ ลงจานนั่นแหละ
เสร็จแล้วครับเมนูไก่ย่างซีอิ๊วสูตรภูเขาทองเป็นยังไงครับน่าทานไหมครับ